สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ วันนี้จะมาไลฟ์ตามสัญญาเว้ย รู้สึกได้ทันทีที่รู้ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ Minecraft เฟนไฮโอ้โห คุณมาคนแรกเลยครับพี่ที่ไทยแลนด์ คุณมาเป็นคนแรกเลย โอ้โหสามคนแล้ว เร็วกว่าช่องนั้นอีกช่องนั้นแทบจะไม่มีคนดูเลย ถามอะไรกันมาได้เลยครับ ตามชื่อไว้เลย ถามอะไรที่เกี่ยวกับ Minecraft ได้นะ ว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับ Minecraft มาใหม่ โอ้โห สิบสามคน คนดูเยอะไปไหนเนี่ย ถ้าสิบหกคนนะ นี่คือช่องจะดังแน่เลย เออ ถ้าเกิดว่าคนดูถึงสิบหกคนนะ ช่องนี้คงดังเยอะแยะ รู้จัก Roblox แมม แมป คุณเขียนผิด ไม่เป็นไร ฟอล ฟอลฟักเก็ตไหม ไม่รู้จักครับ มันคือแมปอะไรเหรอ พอดีรู้จักแต่ Grow Garden ครับ นั่นสิ คนดูเยอะไปไหน จริงครับ แล้วมันก็ลดเป็นแปดคนแล้ว ถ้าคนดูเยอะได้อยู่ยาวๆครับไว้งี้ ถ้าคนดูเยอะก็ได้อยู่ยาวๆเป็นชั่วโมงครับไว้งี้ เห็นว่ามันดังอันดับสองพอๆกับ Blox Fruits Blox Fruits เหรอ Blox Fruits Blox Fruits เหรอ น่าจะใช่แหละ ใช่ มันดังอันดับสอง แต่อาจจะไม่ แต่อาจจะไม่ดังเท่า Blox Fruits ก็ได้ ถ้าคนดูเยอะได้อยู่ยาวๆเป็นชั่วโมงครับ แต่ถ้าไม่มีคนดูคนดูเป็นศูนย์เมื่อใหม่เนี่ยจะปิดไว้อะ แต่ตอนนี้สองคนก็ยังดำเนินการต่อไป อืม แล้ว เฟสไฮ เอล ห้าคนเลยเนี่ย สองคน ขอให้ไม่เกินสิบห้าคนยังดีอ่ะ เออ เออ อุ้ย เออผม ลาวาชิคเก้นครับ เอ้า คนดูเป็นศูนย์แล้ว โอเค ปิดไลฟ์เลย มา